สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
ครับอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะได้ฟังตอนที่ผมเป็นเด็กนักเรียนแล้วนั่งรถวินลุงวินคนหนึ่ง
ครับ
นะครับแกก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตแกนะครับแต่วินมอเตอร์ไซค์มาตลอด
อืม
นะครับ แกก็มีวันหนึ่งเหมือนแกเกี่ยงรับลูกค้ากันตลอดนะครับว่าแบบสมัยก่อนมันจะไม่มีป้ายคิวอะไรอะไรขนาดนั้นก็เหมือนกับว่าจำกันเอานะครับแต่จะมีลุงคนหนึ่งนะครับที่แกชอบแบบ
ครับ
มั่วคิวตลอดเวลานะครับพอเห็นแบบว่าเป็นแบบคนแต่งตัวดีหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
นะครับแกก็จะแบบขี่ออกไปเลยบางทีแบบบางคนก็งงอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนมาอยู่คืนคืนหนึ่งเนี่ยด้วยความที่คนที่ชอบแย่งคิวเนี่ย แกเป็นวินที่มาใหม่นะครับแต่คือแบบเป็นน้องของเจ้าของวินเจ้าของพื้นที่ดูแลตรงนั้นนะครับ
ครับ อืม
เขาก็เลยไม่มีใครค่อนข้างจะว่านะครับลุงคนเนี้ยเขาก็เลยปล่อยให้แกเจอสิ่งที่ควรน่าจะเจอนะครับเป็นการตอกให้แกรู้สึกว่าไม่ควรทำแบบนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ในค่ำคืนตอนนั้นเนี่ย เมืองที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับและก็มีฝรั่งเยอะนะครับแต่ซอยที่อยู่เนี่ยถ้าหลังจาก
ครับ อืม
ประมาณสัก 4 ทุ่มไปแล้วนะครับก็จะมีแต่คนไทยละที่ใช้บริการนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย เข้าวินกันเหมือนเดิมครับจะมีทั้งหมดตอนนั้น4คนนะครับจะมีลุงคนที่ชอบแซงเนี่ย1คนและลุงที่ชอบพ่วงผมไปโรงเรียน1คนลุงที่ชอบพ่วงผมผมใช้ชื่อว่าลุงแขกแล้วกัน ลุงแขกเนี่ยรู้แล้วล่ะว่า เดี๋ยวถึงตาแกเนี่ยลุงคนเนี้ยเหมือนไม่ชอบขี้หน้าแกเดี๋ยวต้องออกนำตัวก่อนนะครับ
อืม อืม
ลุงเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหลังคิว
ครับ
นะครับแล้วก็ไปหยิบมอเตอร์ไซค์ตัวเองเนี่ยขี่อ้อมไปทางว่าเอ้ยวันนี้ไม่วิ่งละ นะครับแล้วทีเนี้ยแกก็ขี่หายไปนะครับแกไปซื้อธูปนะครับ
อืมอืม
ที่ร้าน ไหว้ดอกไม้อะไรเงี้ยแกซื้อไปประมาณกำหนึ่ง
อืม
แล้วแกก็ไปจุดดอกหนึ่งตรงทางโค้งซึ่งแกรู้อยู่แล้วว่า ทางโค้งเนี่ยนะครับจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่เคยถูกข่มขืนตายและชอบมาขึ้นวินให้ไปส่งที่
อืม
สุสานท้ายวัดนะครับ
อืมอืม
ซึ่งเจอกันหมดแล้วทั้งวินมีแกคนเดียวที่ยังไม่ได้โดนรับน้อง
ครับ ครับ
นะครับในค่ำคืนนั้นเนี่ย แกก็จุดธูปนะครับและก็บอกว่า แม่คุณเอ้ย ถ้าเป็นไปได้นะครับช่วยสั่งสอนตาลุง
อืม
คนคนนี้หน่อยเขาประพฤติตัวไม่ดีมาโดยตลอด
อืม อืม
แล้วก็ทำให้คนในวินเนี่ยเดือดร้อนนะครับ
อืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ย แกก็เลยโทรไปหาเพื่อนๆที่อยู่อีก2คนนะครับ ให้กลับบ้านนะครับ เป็นจังหวะเดียวกันเลยทีนี้ ลุงคนนั้นเนี่ยเขาก็อยู่นะครับและเขาเนี่ยก็ น่าจะรับหรืออะไรเนี่ยแหละนะครับแต่ เรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไงนะครับแต่เช้ามาเนี่ยทุกคนปรากฏว่าไม่เจอตะลุงที่ชอบแซงคิว
อืม อ่า
นะครับมาวิ่งวินนะครับทีเนี้ย
อืม อืม
แป๊บหนึ่งนะครับ หัวหน้าวินเนี่ยก็เลยโทรมาซึ่งเป็นพี่ชายเขานะครับเขาก็เลยบอกว่า
อืม
พวกเองไม่ได้บอกเหรอว่า หลัง 4 ทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ยให้กลับกันหมดเนี่ย
อืม
ไม่ได้บอกกับน้องข้าหรืออะไรประมาณนี้
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วเป็นยังไงครับ ก็เนี่ยมาเล่าให้ฟังเนี่ยว่า ไปรับผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก
อ่า
นะครับแล้วทีเนี้ยพอรับไปเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปส่ง ซอยหนึ่ง ซึ่งเป็นซอย94นะครับเป็นซอยที่ฝรั่งอยู่เยอะแต่มันเปี่ยวเพราะว่าไฟทางเนี่ยไม่มีเลยนะครับ
ครับ
ในจังหวะที่ตัวเองขี่รถไปเนี่ยนะครับก็ มองกระจกหลังนะครับด้วยความที่เห็นผู้หญิงคนนี้ใส่กระโปรงขาสั้นนะครับพยายามปรับกระจกเนี่ยให้ต่ำลงนะครับ
อืม
แต่พอปรับลงไปเนี่ยมองไปเนี่ยก็รู้สึกตัวเองเนี่ยคิดไม่ซื่อนะครับก็เลยเลี้ยวรถไปทางหนึ่ง
อืม อืม
นะครับแต่แปลกใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เลี้ยวไปทางเนี่ยทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงไม่มีการขัดขืนหรืออะไรนะครับ
ครับ
ก็คิดเข้าข้างตัวเองแหละครับว่าโอเคเขาสมยอม
อืม
ก็เลยขี่พาไปที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงมือเขาเข้าไปนะครับในจังหวะที่ตัวเองเนี่ย
ครับ
พาเขาเข้าไปนะครับแล้วก็จะทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ หันไปมองกระจกเนี่ยนะครับ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยกำลังถอดเสื้อพอถอดเสื้อเสร็จเนี่ยหน้าตัวเองอยู่ที่กระจกนะครับ แต่มองไม่เห็นใครอยู่ในกระจกเลยทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนั่งอยู่ตรงหน้ากระจกแท้ๆนะครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกลัวนะครับ
อืม
พยายามจะทำตามที่ผู้ใหญ่บอกว่าลอดขามองจะเห็น
มองลอดใต้หว่างขา
นะครับ ใช่ครับ
อืม
พอก้มลงไปมองเนี่ยครับ แล้วก็ กั้นหายใจจังหวะที่ตาตัวเองเนี่ยกำลังจะ ไปประสานงานใต้หว่างขาเนี่ยนะครับเพิ่งก้มไปเนี่ยครับนับ 1ไม่ถึง3พอไปถึงปั๊บสิ่งที่เห็นเนี่ย
อืม
คือหน้าของคนเละๆคนหนึ่ง
อืม
นะครับ และพูดว่า ปรับนิสัยใหม่นะไอ้คนนิสัยไม่ดี
อืม ครับ
นะครับและแกก็หมดสติไปเลย
อ๋ออ๋อ ฮะ
เนี่ยครับอันนี้คือเรื่องราวของลุงแบบที่เขาอยากดัดนิสัยอยู่ตรงนั้น
อืม
คือเรื่องเล่าสั้นๆที่ผมเอามาฝาก
คือไปจุดธูปบอกผีซะเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวช่วยสั่งสอนไอ้อีตาคนนี้หน่อยชอบแย่งคิวคนอื่น และอีตาคนนี้เนี่ยก็คิดไม่ดีกับผู้โดยสารด้วย
ใช่ครับ
จะไปแย่งคิวคนอื่นในเฉพาะเจอผู้โดยสารสาวๆสวยๆ
ใช่ครับ
จนวันนั้นเนี่ยสบโอกาส
อืม
ไปรับผู้หญิงคนหนึ่งตรงไหนก็ไม่รู้แล้วผู้หญิงคนนี้ให้ไปส่งแต่ปรากฏว่าคิดไม่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
พาผู้โดยสารเข้าโรงแรมแล้วก็เจอผีหลอก
ใช่ครับ
เออโอ้โห แต่คนที่จุดธูปบอกผีนี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เขาเจอกันบ่อยครับลุงแกบอกว่าแกเจอบ่อยบ่อยมากบ่อย
เออ เออเออ อืม ครับ
จนชนิดแบบว่าไปขอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และตรงนั้นเขาก็ตั้งให้เป็นศาลนะซึ่งผม
อืม เออเออ
เดินไปผมก็เห็นผมก็ยกมือไหว้ตลอดตั้งแต่เด็ก
อืม อืมนะฮะส่วนแต่คนที่คิดไม่ดีกับผู้โดยสารอันนี้ก็ไม่ควรให้อยู่ในวินนะเอาจริงๆอันตรายเกิดไปสร้าง วีรกรรมหรือว่าไปสร้างเรื่องสร้างราว กระทำชำเราแล้วผู้โดยสารสมมุติว่าผู้โดยสารคนนั้นไม่ใช่ผีล่ะเป็นผู้หญิงคนนึงล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม นั่นแหละครับ
ถูกไหม
น่ากลัวเลยครับ
เออถูกต้องฮะจริงแล้วอ่ะคนน่ะน่ากลัวกว่าผีเยอะ เออนะครับได้ฮะคุณเอ็มนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับอ่ะฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้ด้วยหญิงอ้อนต่างหูแฟชั่น
ครับผม
นะครับที่เพจของคุณเอ็มแล้วก็ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะน้ำพริกอร่อยมากอร่อยมาก
ครับ ครับขอบคุณแม่ฝากบอกขอบคุณด้วยครับบอกว่าพี่แจ็คทำน่ากินได้อร่อยมาก
เออ เอ้ยกินหมดจริงๆน้ำพริกอะไรนะวันนั้นเอาอะไรมาให้อ่ะ
น้ำพริกนรกปลาทูกรอบครับที่เอาไปให้
นี่คือคุณแม่ทำขายหรือว่ายังไง
ใช่ครับคือแม่ผมเนี่ยจะทำขายและแกก็จะไปขายอยู่แถวๆริมฟุตบาทซึ่งอยู่ข้างๆตลาด
ที่ไหนคุณแม่ขายอะไรไหนไหนบอกสิเผื่อมีคุณผู้ชมผู้ฟังเขาไปอุดหนุน
ที่ชลบุรีครับที่เครือสาพัฒน์ศรีราชา
เครือสหพัฒน์ ศรีราชาขายอยู่ตรงไหนของริมฟุตบาท
ศรีราชา อยู่ตรงข้างๆตลาดศรีภาชนะหน้า KK มินิมาร์ทครับ
หน้า KK มินิมาร์ทนะคือหมายถึงว่าคุณแม่เนี่ยขายน้ำพริกอย่างเดียว
ใช่ครับ ขายผักสดด้วยครับ
อ๋อขายผักสดด้วยขายน้ำพริกด้วย
ใช่ครับ
อยู่ KK นี่มินิมาร์ทอยู่ตรง
ครับ
อะไรศรีราชานะ
เครือสาพัฒน์ศรีราชาครับ
เครือสหพัฒน์ศรีราชานะ
และก็ฝาก
อืม
ส่วนใครนะครับที่ไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับ
อืม อืม
ช่วงของวันจันทร์ 6:30 นไปดูในไลฟ์สดได้นะครับผมก็มีขายในไลฟ์สด
อืม อืม น้ำพริกคุณแม่นะ
ใช่ครับ
เอ้ยอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมผู้ฟังเอามาคลุกข้าวโอ้อร่อยเผ็ดเผ็ดดีสะใจ นะฮะเอางี้จะบอกว่าตรงเครือสหพัฒน์ศรีราชาเนี่ยมีคุณผู้ชมผู้ฟังฟัง The Ghost Radio เยอะมากเผื่อใครที่อยู่ตรงนั้นอยากจะไปอุดหนุนคุณแม่ของคุณเอ็มได้เลยอยู่ตรง KK มินิมาร์ทนะผมว่าคนแถวนั้นรู้อยู่แล้วว่าตลาดอยู่ตรงไหน
ครับ ได้เลยครับ รู้อยู่แล้วครับรู้อยู่แล้ว
นะครับได้ฮะคุณเอ็มแล้วก็ฝากขอบคุณคุณแม่สู้ๆนะ
ครับ
มีขอให้
ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่แจ็คมากๆครับ
มีคนไปอุดหนุนเยอะๆโอเคขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ